สวัสดีครับก็มาต่ออีกแปลงหนึ่งนะครับ แปลงนี้ก็เหมือนเดิมนะครับแปลงนี้นาจะเสมอขึ้นมาหน่อยหนึ่งนะครับแต่ก็ไม่ได้เสมอดีจนแบบเนี้ยบกริบจนสวยแบบว่าไม่มีจุดท่วมนะครับวันนี้เราจะมาพูดถึงคนที่นาไม่เสมอ นาแบบว่าน้ำถึงบ้างท่วมบ้างนะครับเอาแบบว่าอธิบายเหมือนภาพจริง ผมจะบอกท่านนะครับนาแปลงนี้อายุสิบสามวัน นะครับสิบสามวันหล่อน้ำก่อนหล่อน้ำฉีดยาฆ่าหญ้ายาคุมให้เรียบร้อยนะครับฉีดเสร็จปุ๊บท่านหล่อน้ำเลยครับหล่อให้หมดเลยนะครับพื้นนี้สี่ไร่นะครับหล่อเสร็จปุ๊บ ท่านดูตรงนี้สิครับน้ำท่วม ฉะนั้น ตรงนี้น้ำไม่ถึง เมื่อน้ำไม่ถึงตรงนี้ปุ๊บ สิ่งที่จะเกิดขึ้นคืออะไรถ้าน้ำรวบดินไม่ได้ในหน้าหนาวหญ้าใช่ไหมครับอ่าหญ้าขึ้นแน่นอนนะครับคุณดูนั่นนะครับนั่นนั่น นั่นนะครับลูกพุขึ้นแล้วนะครับเห็นไหมครับลูกเล็กๆใบเล็กๆที่อยู่ใต้โคนข้าวอ่าอย่าตกใจนะครับอย่าตกใจ ฉะนั้น แนวทางการแก้ปัญหาของมือใหม่นะครับที่เพิ่งจะทำนาคะนาปางครั้งแรกแล้วก็ประสบพบเจอกับที่นาตนเองไม่เสมอนะครับ ไอ้ตรงนี้น้ำท่วมนะครับ ไอ้ตรงนู้นสูงน้ำถึงบ้างไม่ถึงบ้างนะครับเฉาะแฉะบ้างไม่เฉาะแฉะบ้างตรงนี้ก็จะน้ำท่วมตายอยู่แอ่งหนึ่งนะครับตรงนู้นก็น้ำยังไม่ถึงเลยนะครับหรือว่าดินยังขาวโพลงอยู่เลย แนวทางการแก้ปัญหาก็ง่ายๆนะครับ หล่อน้ำ ให้ทั่วแปลงนา ไอ้ตรงไหนที่ท่วม ก็ให้ประคองน้ำให้มันท่วมนิดหน่อย อีแปลงไหนที่มันสูงก็ให้น้ำเฉาะแฉะไว้นะครับเหมือนตรงนี้ นะครับตรงนี้ตรงนี้น้ำเฉาะแฉะเห็นไหมครับนี่เฉาะแฉะก็ให้มันเฉาะแฉะแบบนี้ไปเนี่ยอย่างเงี้ยน้ำถึงบ้างไม่ถึงบ้างให้เฉาะแฉะไปไอ้ส่วนที่ท่วม ก็ให้มันท่วมไปฉะนั้น อย่ารีบใส่ปุ๋ย นะครับ อย่านับวันเพราะว่าข้าวหน้าหนาว เติบโตช้า ยืดตัวช้า และค่อนข้าง ตรงจุดที่น้ำท่วม คนไม่รู้ ก็จะไม่รู้จริงๆว่าข้าวจะโผล่จากน้ำได้หรือไม่ผมจะบอกก่อนว่าข้าวสามารถขึ้นจากน้ำท่วมตรงนั้นได้ทุกต้น ถ้าไม่โดนหอยไม่โดนปูกินซะหมดก่อนโอเคนะอ่าฉะนั้น ข้าวตรงไหนที่น้ำเฉาะแฉะแบบนี้ถามว่าหญ้าจะขึ้นไหมผมก็จะตอบคุณว่า หญ้าขึ้นครับแต่หญ้าก็จะไม่โตไปกว่าข้าวข้าวจะยืดสูงตามระดับน้ำขึ้นมานิดนึงหญ้าก็จะยังไม่เติบโตแต่เริ่มมีหญ้า นะครับคุณเข้าใจนะว่าหญ้าขึ้นเลียดิน นะครับนี่หญ้ามันจะขึ้นริมริมดินนะครับที่ชื้นแบบนี้ขึ้นนะครับแต่มันจะไม่มีวันชนะข้าวนะคุณดูนะครับนี่ นี่คือลูกหญ้าเล็กๆนะครับนี่ลูกหญ้าเล็กๆที่คุณเห็นอยู่ตรงนี้นะครับนี่ลูกหญ้าเล็กๆนะครับนั่นน่ะ แต่มันจะไม่เติบโตชนะข้าวได้ครับในฤดูหนาวฉะนั้นอย่าตกใจนะครับว่าน้ำถึงบ้างไม่ถึงบ้างดินชื้นบ้างไม่ชื้นบ้างตรงจุดน้ำท่วมน่ากลัวกว่าในฤดูหนาวนะครับฉะนั้น หล่อน้ำ ที่สูงลงที่ต่ำหรือว่าหล่อน้ำเฉาะแฉะนะครับประคองน้ำไล่ต้นข้าวให้สูงขึ้นจากน้ำก่อนนะครับอย่าเพิ่งรีบใส่ปุ๋ยเพราะว่าหญ้าพวกอันนี้ มันจะไม่ได้เติบโตเร็วผิดปกตินะครับหญ้าพวกอันนี้ แต่เมื่อมันจะเติบโตก็ต่อเมื่อเราไปหว่านปุ๋ยขยุกให้มันโตนะครับฉะนั้น ควรระมัดระวังในการใส่ปุ๋ยในช่วงหน้าหนาว ใส่ ข้าวไม่ได้กิน ไม่พอ ยังไม่สามารถรวบน้ำ ทั่วดินได้ ท่านฉีดยาฆ่าหญ้า หล่อน้ำยังรวบดินไม่ได้ แล้วอย่าไปรีบใส่ปุ๋ย เพราะว่าข้าวไม่กินปุ๋ยแล้วยังพาให้หญ้ากระพือหรือว่าเติบโตแซงข้าว นะครับฝากไว้ วันนี้ก็ไปต่ออีกคลิปหนึ่งนะครับ เพราะว่ามันเป็นความรู้ความเข้าใจ ในแบบช่องทางของผมเนาะ แล้วแต่ทุกท่านจะเอาไปประยุกต์ใช้ สวัสดีครับสวัสดีพี่ๆผู้ติดตามทุกท่านนะครับวันนี้เราก็ พามาดูแปลงนาที่ เกิดปัญหานะครับที่ หลายๆคนก็อาจจะเป็นปัญหาแบบนี้นะครับสำหรับ แปลงนาที่ไม่สามารถ ควบคุมพื้นดินให้เสมอได้นะครับก็คือพูดในภาษา ง่ายๆก็คือพื้นที่สูงต่ำ นะครับ ปัญหานี้คืออยากจะบอกทุกท่านนะครับว่า ในฤดูหนาวเนี่ยมันจะค่อนข้างทำยากมากนะครับยากที่สุดเลยสำหรับคนที่ไม่สามารถควบคุมแปลงนาให้เสมอได้นะครับเพราะว่าบางจุด ที่ต่ำน้ำจะท่วม ซ้ำเติมจากน้ำท่วมไม่พอยังเกิดสภาวะหนาว เมื่อมันหนาวมากปุ๊บข้าวมันไม่โตข้าวมันไม่ยอมยืดเมื่อข้าวไม่ยืดไม่โต ตัวต่อไปที่จะโดนก็คือน้ำรวบยอดเมื่อน้ำรวบยอดปุ๊บ หอยมันก็จะมากินนะครับกินอยู่ใต้น้ำทำให้ข้าวตรงนั้นเกิดอาการใบขาดต้นเสียได้ และไอจุดที่น้ำท่วม ก็เกิดปัญหาเรื่อง น้ำท่วมยอดข้าวเน่า หอยกินนะครับส่วนที่น้ำไม่ถึงหรือว่าน้ำเฉาะแฉะเหมือนที่ท่านเห็นอยู่นี้น้ำเฉาะแฉะนะครับน้ำไม่ถึงไอ้ตรงนี้ก็จะเกิดสภาวะ หญ้านะครับหญ้าจะขึ้นเพราะว่าเราไม่สามารถที่จะเอาน้ำรวบยอดได้ถูกไหมครับนี่แหละครับคือประเด็นที่ว่า หลักปัจจัยสำคัญในการทำข้าวฤดูหนาวที่ทุกคนมองว่าทำยากนะครับยากมากในข้ออย่างแรกที่ เราควรจะทำมันให้ดีก่อนที่เราจะเริ่มทำข้าวในฤดูหนาวนะครับหนึ่ง น้ำครับ คุณต้องมีน้ำเยอะแล้วก็มีน้ำที่เพียงพอในการทำข้าวในฤดูหนาวนะครับหลักการแรกก็คือน้ำ สอง ที่ดินของคุณต้องเสมอ นะครับถ้าที่ดินไม่เสมอ คุณก็ไม่สามารถที่จะไล่น้ำนะครับ ทำน้ำให้อยู่ในระดับเดียวกันได้หรือพูดง่ายๆว่า ตรงที่ดินโผล่ยากขึ้นหนึ่งเรื่อง ตรงที่น้ำท่วมตรงนู้น นะครับตรงที่น้ำท่วมตรงนู้น ข้าวก็จะจมน้ำตายโดนหอยกินในช่วงหน้าหนาวเพราะว่าอย่าลืมนะครับว่าข้าวในสภาพหน้าหนาวเนี่ยข้าวโตช้านะครับ ข้าวจะค่อนข้างหนาวเย็นในอุณหภูมิที่ข้าวไม่สามารถที่จะ เติบโตได้ตามปกติของสภาพต้นข้าวอยู่แล้วนี่นะครับสภาพที่น้ำไม่เสมอ ตรงมุมนี้น้ำจะท่วมนะครับน้ำท่วม มีเปอร์เซ็นต์ที่จะโดนหอยทำลายนะครับหรือว่าน้ำท่วมยอดตายนะครับ ส่วนที่ขดโขดสูงๆตรงนั้น อันนั้นคือสภาวะที่น้ำเฉาะแฉะ ก็จะเกิดปัญหาเรื่องหญ้านะครับในฤดูหนาวนี่แหละครับคือหนึ่งปัจจัยคือน้ำต้องเยอะ สองที่ทางเราต้องปราบให้เสมอก่อนที่คิดจะทำในฤดูหนาวนะครับเรื่องสำคัญเรื่องที่สาม ก็คือ ความรู้ความเข้าใจ นะครับความรู้ในความเข้าใจตรงนี้ก็คือคุณต้องเข้าใจว่าหน้าหนาวเนี่ย มันไม่มีมุมไหนหรือว่าตรงไหนเนี่ยเขียว มันมีแต่แล้งมีแต่เหี่ยว มีแต่เริ่มแก่ นาข้าวคุณจะมาเขียวผิดปกติไม่ได้นะครับถ้าเขียวผิดปกติคุณจะเจอแมลงบัว เจอหนอนม้วนใบเจอหนอนกอ นะครับความรู้เรื่องนี้เป็นสิ่งที่สำคัญนะครับเป็นเรื่องที่สาม นะครับ ส่วนเรื่องที่สี่ นะครับ เรื่องที่สี่ก็คือเรื่องการใส่ปุ๋ย นะครับ มันมีความจำเป็นยังไงเรื่องการใส่ปุ๋ยปกติเนี่ย ในฤดูปกติเนี่ยเราจะใส่ปุ๋ยใส่ยาเนี่ยตามกำหนดเวลาทุกอย่างโดยที่เราไม่จำเป็นต้องมีความรู้อะไรเยอะในฤดูปกติเราใช้การนับวัน ใช้การดูวันดูข้าวใช่ไหมครับแต่ในหน้าหนาวเนี่ยคุณนับวันไม่ได้แล้วนะครับเพราะข้าวไม่โตตามวันที่คุณนับ ข้าวยี่สิบวันต้องใส่ปุ๋ยแต่มันจะเลื่อนไปสามสิบถึงใส่ปุ๋ยได้ ข้าวอายุสั้นที่ท่านเห็นจากปกติเจ็ดวันหกวันหล่อน้ำมันจะขึ้นจากน้ำได้หมดแล้วที่จะเสมอไม่เสมอสามารถเอาน้ำรวบยอดแล้วไล่ระดับน้ำได้ง่ายกว่าในฤดูหนาวแต่ฤดูหนาวประสบการณ์กับความรู้สำคัญมากนะครับสำคัญกว่าปุ๋ยยา นะครับก็คือหนึ่งน้ำนะครับสำคัญสองที่ต้องเสมอสำคัญสามความรู้ความเข้าใจต้องสำคัญ นะครับ สี่ปุ๋ยยานะครับ ฉะนั้น คุณจะต้องเข้าใจก่อนว่า หลักการความเป็นจริงที่เราทำนาในฤดูหนาวยากกันเนี่ยมันไม่ใช่เกิดจาก หนึ่ง ความรู้นะครับมันเกิดจาก การเข้าใจ ว่า เมื่อที่ทางเราไม่เสมอข้าวยืดตัวขึ้นจากน้ำช้าเรามีวิธีจัดการยังไงในแบบแนวทางของจริงทำนะครับก็คือที่ที่มันสูงต่ำ ผมจะแนะนำให้ทำแบบนี้ แปลงบนนะครับแปลงบนแปลงไหนที่สูงที่สุดหรือว่าบนที่สุดหล่อน้ำใส่แปลงนั้น ให้ท่วมเสร็จแล้วปล่อยระดับไปลงแปลงที่สองไล่น้ำในช่วงแรกคืออายุไม่เกินยี่สิบวันเนี่ยไม่ว่าจะเป็นอายุสั้นหรืออายุยาวถ้าที่ไม่เสมอนะครับ ที่ที่สูงต่ำ วิธีแก้ปัญหาที่สูงต่ำ ปุ๋ยห้ามใส่ นะครับในสภาวะที่ท่านเห็นน้ำถึงบ้างไม่ถึงบ้างเฉาะแฉะบ้างไม่เฉาะแฉะบ้างผมขอเตือนก่อนว่าจากประสบการณ์คนทำนะครับอย่าเพิ่งรีบใส่ปุ๋ยนะครับ ไอพื้นที่ตรงนี้เราฉีดยาไปแล้วนะครับฉีดยา ทั้งยาฆ่าแล้วก็ยาคุมแห้งไปแล้วนะครับซึ่งเราฉีดไปแล้วเราหล่อน้ำแล้วนะครับแต่น้ำไม่สามารถรวบดินได้ฉะนั้นมีโอกาสที่จะเกิดหญ้าขึ้นสูงได้ แต่เราอย่าเพิ่งใส่ปุ๋ยครับ เราไล่ระดับน้ำนะครับ ให้ตรงที่สูงต้นข้าวยืดหนีน้ำให้ได้ก่อน ไอ้ตรงที่เฉาะแฉะที่อยู่มีน้ำบ้างไม่มีน้ำบ้าง แบบนั้นก็ปล่อยไปก่อนนะครับเราจะพึ่งเติมน้ำซ้ำเข้าไปนะครับ เราต้องรอให้ที่ต่ำเนี่ย มันหนีรอดจากการน้ำท่วมก่อนนะครับ ฉะนั้น ตราบใดที่เรายังไม่สามารถที่จะ เอาน้ำท่วมดินได้เสมอหรือว่าเรายังไม่สามารถที่จะควบคุมน้ำได้ในภาษาง่ายๆในฤดูหนาวเนี่ย เนี่ยที่โขดๆเนี่ยก็คือความหมายคือตรงไหนที่ หรือว่าแปลงนาแปลงไหนที่เราไม่สามารถจะ ควบคุมหรือว่า คุมน้ำได้ในอยู่ในจุดที่เราต้องการหรือว่าคุมน้ำทั่วดินได้ ห้ามใส่ปุ๋ยครับผมจะบอกคุณตรงนี้นะ ว่าการที่เราจะใส่ปุ๋ยได้เนี่ย ที่ทางของคุณมันต้องเสมอครับ นะครับอันนี้เราปฏิบัติภาพจริงในตามหลักที่ว่าที่นาเราไม่ได้เสมอที่นาเราไม่ได้สวย นะครับ อันนี้เราเอาภาพความเป็นจริงมาให้ดูนะครับว่า นี่นะครับเห็นไหมครับว่าที่ยังแห้งอยู่เลยคุณจะไปใส่ปุ๋ยยังไงครับ อ่าแล้วคุณดูนี่ ตรงนั้นยังเฉาะแฉะอยู่นะครับนี่ที่เฉาะแฉะ อันนี้ที่เฉาะแฉะน้ำไม่ถึง ตรงนู้นที่แห้ง ตรงนี้ที่แห้ง นะครับตรงนู้นแห้งแห้งน้ำยังไม่ถึง แล้วเราก็ไม่วิดน้ำแล้วเพราะอะไรรู้ไหมครับเพราะตรงนู้น น้ำท่วมยอด นี่แหละครับปัญหาในฤดูหนาว ที่คนที่เขาทำเขาไม่ได้มาบอกคุณหรอกครับประสบการณ์ตรงเนี้ย นะครับผมจะบอกคุณให้ว่า ข้าวที่คุณเห็นอยู่ตรงเนี้ย คือพื้นที่จริง ที่มันไม่เสมอ พื้นที่ที่มันไม่สามารถควบคุมน้ำหล่อน้ำได้แล้วข้าวเสมอคุมน้ำได้อันนี้คุมอะไรไม่ได้เลย นะครับเป็นที่ที่ว่า ไอ้ตรงนู้นน้ำท่วม นะครับไอ้ท่วมแบบนั้นยังพอคุย ไอ้ท่วมแบบนู้นละหายไปเลยนะครับยอดก็ไม่โผล่และดูตรงนี้ ตรงนี้ดินยังแห้งยังไม่ถึงยังไม่โดนน้ำแล้วผมถามคุณก่อนว่าคุณจะไปใส่ปุ๋ยตามวันตามเวลาตามอายุข้าวมันทำได้ไหมมันทำไม่ได้ใช่ไหมล่ะครับ ฉะนั้นมาฟังวิธีการแก้ปัญหา ก็คือตอนนี้ข้าวได้อายุประมาณสิบสามวันแล้วนะครับนาแปลงนี้ได้สิบสามวันฉะนั้นเราหล่อน้ำใส่แปลงบนนะครับ ให้ท่วมแล้วก็ปล่อยจากแปลงบนลงมาแปลงล่างให้น้ำนะมันแฉะชื้นให้ได้มากที่สุด พยายามทำน้ำที่ต่ำนะครับนั่นนะน้ำที่ต่ำแอ่งๆนั่นนะให้ข้าวมันสูงยืดมาให้ได้นะครับอย่างแรกส่วนไอ้ที่แห้งถึงบ้างไม่ถึงบ้างเนี้ยอันนี้จะเพิ่งไปใส่ใจและอย่าเพิ่งใส่ปุ๋ย ขอย้ำนะครับ คุณใส่น้ำหญ้ามันดุหญ้ามันรอกระพือตอนท่านใส่ปุ๋ย นะครับฉะนั้นทำข้าวฤดูหนาว หลักพื้นฐานจำเป็นมากกว่าฤดูปกตินะครับ น้ำก็ต้องเยอะนะครับน้ำเยอะไม่พอ ความรู้ก็ต้องมีปุ๋ยยาจะใส่มั่วก็ไม่ได้นะครับ ทุกอย่างล้วน ต้องมีประสบการณ์มีความรู้ทั้งนั้นนะครับ ฉะนั้นก็อย่างที่บอกนะครับว่า เรียนรู้และศึกษานะครับในนาแปลงนาทุกท่านนะครับ ว่านาตรงไหนควรแก้ไขยังไงนะครับตรงไหนสูงต่ำ ถามว่าบางทีเราไปปราบเราไปขูดที่นาเยอะมากเกินไป นาเราก็จะ เกิดอาการแจ้แคแก่น นะครับ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนขอบคุณมากครับ